สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน กับดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล คุณผู้ชมคะ เมื่อวานนี้มีการตรวจพบบริษัทไข่ไก่แห่งหนึ่งในนิวไทเป แปรรูปไข่นำเข้าผสมกับไข่ในประเทศ ทำเป็นไข่เหลวที่ไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ และต้องสงสัยว่าปลอมแปลงฉลากระบุแหล่งผลิตเป็นไต้หวัน เมื่อเดือนสิงหาคมตรวจพบว่ามีการนำไข่เหลวจากไข่ชุดนี้ไปใช้ประกอบอาหารให้นักเรียนรับประทานแล้วถึง เก้าร้อย ชุด
บริษัท ฝูซังเซิ่งคอมพานีลิมิเต็ด ในซินจวง ถูกสำนักงานสาธารณสุขนิวไทเปตรวจพบว่า ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม มีไข่นำเข้าเกือบ สามหมื่น กิโลกรัมจากตุรกี บราซิล และสหรัฐ มาผสมกับไข่ในประเทศเป็นไข่เหลว และติดสลากระบุว่าผลิตในไต้หวัน และส่งให้กับผู้ประกอบการ เทศบาลพบว่าผู้ประกอบการมีการใช้ไข่นี้ทำอาหารให้กับโรงเรียนกวดวิชา ยี่สิบ แห่ง ซึ่งถูกนักเรียนรับประทานลงท้องไปแล้วถึง เก้าร้อย ชุด
业者已经设有呃假冒或者是虚伪标示，那以涉违反食品安全卫生管理法，后续可开罚六万以上两亿元以下的一个罚锾。
สมาชิกสภากรุงไทเปยังเปิดเผยข้อมูลจากกระทรวงการเกษตร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริษัท สาม แห่งรวมถึงอี้เหมยผู้ผลิตอาหารชื่อดัง ใช้ไข่นำเข้าจากบราซิลและประเทศอื่นๆ รัฐบาลท้องถิ่นตรวจสอบที่มาที่ไปของไข่อย่างแข็งขัน ในไถจงพบไข่จากอนาคต วันที่ผลิตไข่ถูกทำเครื่องหมายเป็นวันที่ในอนาคต และจะสั่งปรับ สี่หมื่น ถึง สี่ล้านเหรียญสำนักงานสาธารณสุขหยุนหลินเข้าตรวจค้นบริษัทขนส่งไข่นำเข้าและพบไข่บราซิลที่หมดอายุมากกว่า ห้าจุดสองหนึ่ง ล้านฟอง นอกจากนี้จางฮวายังยึดไข่ไก่นำเข้า สามจุดสองแปด ล้านฟองในห้องเย็นเมกะโคสตอเรจ สองจุดเก้าห้า ล้านฟองหมดอายุแล้วจึงยึดเพื่อรอนำไปทำลายทิ้งเพื่อตอบสนองต่อข้อถกเถียงเรื่องไข่นำเข้าในช่วงที่ผ่านมา รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและนายกสมาคมผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ส่วนกลางได้ขอลาออกเมื่อคืนนี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้อนุมัติการลาออกโดยมีผลตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไป
ไข้หวัดใหญ่กลับมาระบาดอีกครั้ง สัปดาห์ที่แล้วมีรายงานผู้ป่วยอาการรุนแรง สามสิบห้า คน นอกจากนี้เพื่อป้องกันไม่ให้โควิด สิบเก้า ระบาดอีกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ซี ดี ซี มีแผนฉีดวัคซีน Moderna รุ่นใหม่ ชุดแรก เจ็ดแสน โดส ให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเป็นกลุ่มแรกสัปดาห์ที่แล้วไต้หวันมีผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่มากกว่า หนึ่งแสน ราย เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อน พบผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่อาการรุนแรง สามสิบห้า ราย เสียชีวิต เจ็ด ราย ผู้เสียชีวิตมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี และมีประวัติป่วยโรคเรื้อรังนอกจากนี้แม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะชะลอตัวลง แต่เพื่อป้องกันการกลับมาระบาดซ้ำในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ซี ดี ซี ประกาศแผนการฉีดวัคซีน Moderna รุ่นใหม่ที่ป้องกันไวรัสสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี ได้ โดยวัคซีนชุดแรกมีประมาณ เจ็ดแสน โดส กลุ่มแรกจะฉีดให้กับประชาชนอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป หลายวันก่อนเกิดอุบัติเหตุที่ซินจู มีแรงงานต่างชาติเสียชีวิตสองราย ต่อมามีการชันสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุ เมื่อบ่ายวันที่ สิบแปด กันยายน เกิดข้อผิดพลาดระหว่างชันสูตรพลิกศพ ทำให้ศพแรงงานชาวเวียดนาม ถูกสลับกับศพชาว Indonesia โชคดีที่ครอบครัวชาวเวียดนามสังเกตเห็นความผิดปกติ จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้หยุดการชันสูตร
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฌาปนกิจสถานเมืองซินจูเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน เดิมแพทย์นิติเวชมีกำหนดจะทำการชันสูตรพลิกศพชายชาวเวียดนามวัย ยี่สิบเก้า ปี แซ่หยวน แต่บนโต๊ะชันสูตรพลิกศพทั้งนิติเวชและครอบครัวรู้สึกว่าผู้เสียชีวิตดูแปลกๆ ตรวจสอบแล้วพบว่าผิดร่าง จึงรีบโทรเช็คและพบว่าบริษัทจัดงานศพระบุหมายเลขตู้แช่ของศพผู้ตายผิด กลายเป็นนำร่างของอามาแรงงาน Indonesia วัย สามสิบเก้า ปีออกมา
在解剖前，法法医助理将大体拖至解剖室，那法医跟家属当场就发现整个那个大体是错误的，所以就终止了解剖行为。
สำนักงานบริหารฌาปนกิจสถานเมืองซินจูระบุว่าผู้ช่วยนิติเวชได้แจ้งให้บริษัทรับฌาปนกิจศพนำศพออกจากห้องเย็น เนื่องจากข้อผิดพลาดในการสื่อสาร จึงมีเพียงชื่อภาษาจีนของแรงงานและหมายเลขตู้แช่เท่านั้น และเขียนหมายเลขตู้แช่สลับกันด้วย
再会同到我们的医理处理室这边
ส่งผลให้เกิดความผิดพลาด
将大体确认。那未来我们一定要就是要求冰库业者加强管理。
ความประมาทเลินเล่อของผู้ดูแลห้องเย็นเก็บศพ สำนักบริหารฌาปนกิจสถานเน้นย้ำว่าจะลงโทษตามสัญญาและจะควบคุมดูแลให้ชดใช้และขอโทษครอบครัว พร้อมเน้นย้ำว่าเมื่อศพในคดีนี้พบว่าไม่ใช่ศพที่จะชันสูตร จึงระงับการชันสูตรทันที
คณะกรรมการกำหนดค่าไฟฟ้ามีมติตรึงราคาค่าไฟตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ถึงมีนาคมปีหน้า อย่างไรก็ตามค่าไฟในบางอุตสาหกรรมจะยังใช้ราคาเดิม ได้แก่ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร ฟิตเนส และโรงภาพยนตร์ โดยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญช่วงบ่ายวันนี้คณะกรรมการกำหนดค่าไฟฟ้ามีมติเพื่อรักษาเสถียรภาพค่าไฟฟ้าไม่ปรับราคาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม คงราคาไฟฟ้าเฉลี่ยไว้ที่ยูนิตละ สามจุดหนึ่งหนึ่งห้าสี่ เหรียญ อย่างไรก็ดีบางธุรกิจเช่นห้างสรรพสินค้าโรงภาพยนตร์ฟิตเนสและร้านอาหารที่ได้รับการตรึงราคาเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วจำเป็นต้องปรับขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตราการเกิดต่ำในไต้หวันกลายเป็นวิกฤตความมั่นคงของชาติ ไม่เพียงแต่อัตราการเกิดต่ำเท่านั้น แต่อายุเฉลี่ยของหญิงตั้งครรภ์ก็เพิ่มขึ้นด้วย ปีที่แล้วอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่สอง ปี และมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนด และภาวะแทรกซ้อน
อัตราการเกิดของไต้หวันยังคงซบเซา ปีที่แล้วจำนวนทารกแรกเกิดมีเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คน ต่ำเป็นประวัติการณ์ คนหนุ่มสาวบางคนเชื่อว่าชีวิตและแรงกดดันทางการเงินมีสูง และอยากจะเป็นโสดมากกว่าแต่งงาน หรือแม้กระทั่งแต่งงานกันพวกเขาก็ไม่อยากมีลูก
薪水也没有很多，反正就是觉得结了婚之后，若是有小孩，可能你的生活品质就不会很好。
เพื่อส่งเสริมการมีบุตร เขตจีอันเมืองฮัวเหลียนได้เริ่มโครงการเงินอุดหนุนการมีบุตรในเดือนมีนาคมปีนี้ เมื่อคุณมีลูกหนึ่งคน คุณจะได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งหมื่น เหรียญ และหากรวมเงินอุดหนุนการมีบุตรจากเทศบาลแล้ว ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือทั้งสิ้น สามหมื่น เหรียญ ซึ่ง หก เดือนที่ผ่านมากระตุ้นให้มีทารกเพิ่มขึ้นมากกว่า สองร้อย คนแล้วอย่างไรก็ตามอายุของคุณแม่ท้องแรกยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปีที่แล้วอายุเฉลี่ยของสตรีที่มีบุตรอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่สอง ปี และอายุเฉลี่ยของท้องแรกอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่สาม ปี ซึ่งสูงขึ้นทั้งสองรายจากปีที่แล้ว โดยสัดส่วนของคุณแม่ที่มีอายุเกิน สามสิบห้า ปีเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนด และความผิดปกติของพันธุกรรมในทารก
因为高龄产妇可能染色体异常比例，假如二十五岁跟三十五岁来比，可能就多五五六倍以上。好，那所以就变成要做羊膜穿刺啦等等这些比较侵入性的检查。
แพทย์เตือนคู่รักที่กำลังวางแผนจะมีลูกว่าควรคำนึงถึงอายุที่เหมาะสมระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี และตรวจครรภ์ตามกำหนดเพื่อลดความเสี่ยงและร่วมกันดูแลสุขภาพของแม่และลูก
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ